สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของเปิดสองราศีที่ดวงดีสุดปัง ไม่ว่าจะการงานการเงิน หรือกระทั่งความรักก็จะรุ่งจนใครก็ต้องอิจฉานะคะ โดยเปิดดวงชะตาของคนสองราศีที่สุดปังสุดอลังการนี้ โดยว่ากันว่าช่วงนี้ดวงดีสุดๆเลย ทั้งทางด้านการงานก็จะมีความก้าวหน้า หรือด้านการเงินก็คล่องมือไปหมดนะคะ จวบจนกระทั่งความรักก็ยังน่าอิจฉาเลยค่ะ โดยอาจารย์คฑาชินบัญชร ได้ทำนายไว้ว่ามีสองราศีนะคะ ที่ดวงปังมาก ด้านการงานการเงินโดดเด่น มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรได้ก้าวหน้าทุกอย่าง และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีเงินหมุนเวียนได้ดี และยังจะมีโชคลาภ ส่วนความรักคนมีคู่ก็น่าอิจฉา โดยเป็นการพยากรณ์ในระหว่างวันที่ 7 ตุลาคมถึง 14 ตุลาคม 2567 นะคะ โดยสองราศีที่ว่านั้นก็ได้แก่ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ราศีกุมตอนนี้เป็นศูนย์กลางของคนรอบข้างเลยนะคะ การงานของคุณดีมาก มีคนสนับสนุน และคุณก็จะได้รับมอบหมายให้ทำงานในสิ่งที่คุณมีความถนัดนะคะ จะทำให้ผลงานของคุณออกมาดีเลยค่ะ และคุณจะได้ผู้ใหญ่ผลักดันด้วย นั่นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ในด้านของการเงิน คุณมีโชคลาภค่ะ โชคลาภมีหลายทางนะคะ หากคุณกำลังคิดอยากจะเสี่ยง อยากจะลุ้นก็ได้เลยค่ะ โดยช่วงปลายมีดวงที่จะได้ของจากผู้ใหญ่ด้วย ด้วยความเสน่หานะคะ ด้านของความรักหากคุณเป็นคนโสด ในช่วงนี้คุณอาจจะได้พบรักนะคะ คุณควรจะต้องดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว ช่วงนี้คุณก็ยังมีเสน่ห์แรงอยู่ค่ะ อาจจะมีคนมา มอบใจให้กับคุณด้วยนะคะทำให้คุณมีความไขว้เขว แต่กับคนรักคุณก็ยังมั่นคงดีอยู่ค่ะ อีกราศีหนึ่งคือ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม คนราศีธนู คุณมีความพยายามนะคะ และความพยายามของคุณก็จะทำให้คุณประสบกับความสำเร็จค่ะ การงานของคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ โดยสืบเนื่องจากผลงานที่คุณเคยทำไว้เข้าตาผู้ใหญ่นะคะ แต่หากคุณรับปากแล้วคุณต้องทำให้เต็มที่เลยค่ะ งานของคุณถึงจะก้าวหน้าได้ ในช่วงปลายคุณมีดวงที่จะได้งานเสริมเข้ามานะคะ จะทำให้คุณมีเงินทองเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ การเงินของคุณไม่หยุดอยู่กับที่เลยนะคะ พร้อมที่จะลงทุนเพื่อให้มีดอกผลเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ในช่วงปลายคุณก็มีโชคลาภนะคะ เหมาะที่จะเสี่ยงลุ้นค่ะ ด้านของความรัก ถ้าคุณเป็นคนโสดก็อาจจะได้เจอกับคนที่ถูกใจนะคะ จะมีการเริ่มต้นมีมิตรภาพที่ดีต่อกันค่ะ แต่คุณก็จะต้องรักษาความเสมอต้นเสมอปลายไว้ด้วยนะคะ ส่วนคนมีแฟนแล้ว ตอนนี้ความรักมั่นคงอบอุ่นค่ะ คนรักก็จะเอาใจใส่กันอย่างดีค่ะ และมาต่อกันด้วย 4 ราศีที่การงานก้าวหน้า ถึงข่าวขาขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไร ก็ล้วนแล้วแต่ปังไปหมดค่ะ ราศีสุดดวงเฮงแบบจัดเต็มที่ว่านี้ โดยเฉพาะทางด้านการงาน จะมีความสำเร็จอยู่ตลอดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะปังงานก้าวหน้ามาก ได้ผู้ใหญ่หนุนหลัง ใครที่แอบรอคำตอบอยู่ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ โดยมี 4 ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ราศีมังกร คุณจะได้คนที่คอยช่วยเหลือ support คุณนะคะ ในด้านการงานคุณก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะ หัวหน้างานก็สนับสนุนคุณด้วย นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการเจรจาต่อรองของคุณนะคะ เพราะนั่นจะทำให้คุณเป็นฝ่ายได้เปรียบ และในช่วงกลาง คุณมีโอกาสได้แสดงความสามารถ และคุณจะมีผลงานให้เป็นที่ชื่นชมนะคะ นั่นจะทำให้หน้าที่การงานของคุณมั่นคงขึ้นค่ะ ราศีพฤกษ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน คนราศีพฤกษ์ในช่วงนี้หากคุณมีโครงการที่อยากจะทำอยู่แล้วให้รีบทำเลยนะคะ การงานของคุณเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดได้ดีค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีความได้เปรียบในเรื่องของการคิดและการต่อรองนะคะ หากคุณกำลังรอคอยคำตอบอยู่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีค่ะ และคุณยังมีผู้ใหญ่ที่จะคอยหนุนหลังเป็นกำลังสำคัญให้คุณนะคะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน คนราศีตุลช่วงนี้โชคดีกำลังวิ่งเข้าหาคุณนะคะ ในด้านของการงานคุณก็จะได้รับโชคสองต่อเลยค่ะ มีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาหาคุณแบบที่คุณคิดไม่ถึง ช่วงนี้คุณมือขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไร ก็จะมีคนชอบมีคนมาชื่นชม ผลงานที่คุณเคยทำไว้ ก็จะทำให้คุณได้รับผลบวกทำให้มีโชคสองชั้นเลยล่ะค่ะ และหากคุณกำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานนะคะ คุณกำลังเบื่องานแบบเดิมๆ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข้อเสนอ ที่จะได้งานใหม่ที่ดีกว่านะคะ และจะมีคนคอยช่วยส่งเสริมคุณด้วยค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม คนราศีธนูในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ในการเดินทางนะคะ ส่วนการงานของคุณก็มั่นคงดีค่ะ คุณอาจจะรู้สึกยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก และกำลังที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆ หาความก้าวหน้าเข้ามา ดังนั้นจึงมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ และคุณอาจจะได้รับมอบหมาย งานที่คุณจะไปทำจนประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์คฑาชินบัญชร จากคอลัมน์เดลินิวส์ทำนายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ